สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุด หาอยู่หากิน นี่ครับผม มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดสายครับ มีจักหลังบุนี่ สิมาลองเบิ่งครับ นี่ครับเฮียผม <laughs> นี่เฮีย มันไก่กับเนื้อไก่ครับ แล้วก็นี่ครับผม ของแซ่บครับ อาหารทะเล <laughs> นี่ปลาหมึกครับ ผมมาลองเบิ่งครับ จักสิเป็นจั่งใด ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ ครับผม นี่นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับผม ครับผม หลังจากที่ไปใส่เบ็ดสายมาได้ประมาณจัก 20 กว่าหลังนี่แหละครับ โอ้ แดดฮ้อนเมื่อยหลาย ยอมรับว่าน้าเพิ่นไปใส่ปลาไหลนี่ ว่าสิมาซ้อมไว้ ว่าสิไปใส่ปลาไหลนำน้า โอ้ สิเป็นจั่งใดน้อ มื้ออื่นนี่สิได้ไปนำเพิ่นบ่เนาะ เมื่อย โอ้ เอาอีหลีครับ ฮ้อน แล้วผมก็สิใส่เบ็ดไว้ ก็สิตีเบ็ดจักชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่แหละ ก่อนสิกลับบ้าน เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันเลยครับ นี่ครับ กับเขียดสดครับผม กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว อยู่ครับ อยู่ นี่ครับผม โอ้ ใส่งามเลยครับ กระโดดกัดอย่างโหดตัวนี้ ไปครับผม เก็บแต้มครับผม โอ้ ใส่สวยอยู่เด้นี่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ กัดเต็มๆ ครับตัวนี้ สงสัยนิดนึงแล้วก็วัดเลยครับ อยู่ครับผม เต็มปาก โอ้ สุดยอดครับ ครับผม มีอาการอยู่ มีอาการอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมลงเบิ่งก่อนเด้อ ผมลงเบิ่งก่อนครับ ครับผมพี่น้องนี่ ผมได้สายเบิ่งครับ ผมดึงตรงนึงนี่ ผมบ่ทันได้ถ่ายวิดีโอครับ นี่ครับ ติดอยู่ นี่ ผมกำออกก่อนเลยครับ นี่ครับ ปลาช่อนครับผม ถืกปลาค่อครับ โอ้โห หลุดแล้วตัวนี้แม่ แม่ ผมดึงแฮงกว่านี้หลุดเลยเดี๋ยวนี้ นี่ครับ เบ็ดเกี่ยวปากมินๆ หนึ่ง นี่ ได้แล้วครับผม นี่ครับ ปลาค่อตัวหนึ่งมันโยนขึ้นไปก่อน ใช่ละเหี่ยผม นี่ ผมเอาเหี่ยอันอื่นลงไปไว้แล้ว อันนี้เหี่ยปลาหมึกครับ แหม ติดเสย เป็นได ผมใส่อีกอันหนึ่งไว้แล้วครับ ดึงมือเดียว <laughs> พันกันเลยครับ มายามอีกอันหมู่หนึ่งครับ อันนี้ก็ผูกไว้อยู่เด้ ผมได้ใส่บ่ว่าหม่องนี้ไหม มันก็ลืมละ หลายหม่อง นู่นครับ บ่ถืก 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 บ่ถืกนี่ เบิ่งกันเด้อ นี่บ่ได้ใส่ไว้บ่ บ่ได้ใส่ครับ ครับผม ได้เวลาแล้วครับ เมื่อวานนี่ใส่เบ็ดไว้ มื้อนี้มายามแล้วครับ มายามจนเกือบสิ 4 โมง 5 โมงแล้วครับ จะได้มายาม มายามสวยครับ จนกว่าสิเฮ็ดอิหยังแล้ว จนกว่าสิขับรถออกมา ไปครับผม เฮาไปยามเลยครับ แดดมันร้อน นี่ครับผม หลังแรกของผม ยามหลังแรกก่อนเลย คือมันสายสีตึงๆ เนาะ โอ้ บ่มีอิหยัง มันดึงไปซื่อๆ ครับ เก็บก่อนครับผม นี่ครับผม หลังที่สองพี่น้อง มีอาการสายตึงอยู่ครับ มีปลาบ่ตัวนั้น ลงไปเตาอีกแล้วผม ใส่เบ็ดสายมันเป็นจังซี่แหละครับ กันถือกันไอ้เนี่ย ไม่ถูกครับพี่น้อง มันดึงไป จะเป็นอิหยังดึงปู บ่ถืก เอ๊ะ นี่มีอาการดึงอยู่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง เป็นไดผมจะเอาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผม มีอาการนี่ครับ มันดึงอยู่ รอยตึงด้วย เดี๋ยวผมดึงมาให้ดูครับ นี่ครับผมทุกคน ไอตัวที่ผมจะดึงขึ้นมาให้ดูครับ นี่ ตายแล้วครับ ถูกแต่เมื่อวานแล้วครับ มันตายแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาขี้ออกครับ เดี๋ยวมันจะเน่าไปหมดก่อน ใส่เกลือไปพร้อมครับ ได้แต้มหนึ่งครับผม ครับผมทุกคน จากที่ผมใส่เบ็ดไปแล้วผมมาดูเบ็ด มายามเบ็ด นี่ <laughs> ได้ปลาไหลตัวเดียวครับ จนจะเน่าแล้วครับ ใส่ไปโดนโพด เอาเก็บก่อนครับผม เอาขี้ออก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ